สวัสดีครับ ขออนุญาตตรวจงานนะครับคนไข้ดูกระจกนะครับ ตรวจงานหมอนะครับ คนไข้โดยรวม
ค่ะ
happy ไหมครับ
แฮปปี้ค่ะ
โอเค หนูอธิบายก่อนลูกว่าหน้าผากชอบไหมขมับชอบไหม
ก่อนทำหนูเป็นยังไงลูก
ก่อนทำก็หน้าผากตรงนี้มันจะแบบมันจะ
แบนๆใช่ไหม
แบนๆค่ะ แล้วก็ตรงนี้มันจะแบบว่า
ใช่
บานๆออก
มันบานออกค่ะ แล้วก็หน้าตอบค่ะ
ใช่ ใช่
แล้วก็ขมับก็แบนด้วยค่ะหน้าขมับไม่ค่อยมีค่ะ
ใช
อืม่แล้วก็ปากเล็กเนาะ
ปากเล็กค่ะ
ใช่
อืมอันนี้เป็นยังไงบ้างหลังทำลูก
สวยมากค่ะ
ชอบเลยใช่ไหม
ครับ
ชอบค่ะ
อันนี้คือน้องเป็นเคสเคยเติมมาเมื่อ3 ปีที่แล้ว ตอนนั้นเขาเติมตรงนี้เยอะมันก็เลยดูบานสี่เหลี่ยมเนาะ วันนี้เราปรับให้หน้าดูวีขึ้นแล้วยกมิติขึ้นหน้าแก้ม
ค่ะ
แล้วก็หน้าผาก เดี๋ยวตรงเนี้ยยุบหมดนะคะ
ใช่
ยุบประมาณ40 30-40% พอแล้วก็จะพอดีนะคะ
ค่ะ
เป็นเทคนิคเติมไขมันยกกระชับใบหน้า
อืม
ร่วมกับการร้อยไหมด้วย
อืม
แล้วก็ฟิลเลอร์ปากนะครับ
ใช่
ยังไงโดยรวมคนไข้ happy นะครับ
แฮปปี้ค่ะ
พูดเป็นภาษาลาวให้พี่ฟังหน่อยลูก
ครับ ช่วยใช่
<laughs> เผื่อเพื่อนๆทางบ้านที่แบบอยากทำด้วยในประเทศหนู
ใช่
อืม
อ๋อ อันนี้ข้อยก็มาเติมหน้าเนาะแบบว่า แบบว่าข้อยแบบว่าอยากให้หน้าผากมันเป็นแบบ สิเว้าได้ใดวะ <laughs> หน้าข้อยมันตอบหั้นนะแบบเบิ่งไปแล้วมันคือคนแก่ข้อยก็เลยบ่มักข้อยก็เลยต้องมาเติมไขมัน พอเติมไปแล้วก็ งามอะ แล้วก็ฉีดฟิลเลอร์ปาก แบบ
อืม
คือแบบยิ้มตลอดเวลาหั้นนะ ปกติปากมันคือแบบมันสิตกข้อยก็เลยบ่มักปานใดข้อยก็เลยต้องมาเติม
ครับ
อืม
แล้วก็ร้อยไหมไปอีกก็
ครับ
รู้สึกว่าหน้าเรียวหลาย
ครับ
อืมชอบ
มักแฮง
โอเค
<laughs> มาแพง
ครับ ครับ ก็ฝากบอกเพื่อนๆหน่อยว่าการเติมไขมันเดี๋ยวมันก็ยุบ เพราะคนไข้เคยเติมมาแล้วรอบหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
ยังไงก็ยุบแน่นอน 40% ใช่ไหมครับ ฝากบอกเพื่อนๆให้หน่อยภาษาลาวก็ได้เนาะ
ค่ะ
อืม เดี๋ยวมันก็ยุบใช่
ภาษาลาว
เออ
เดี๋ยวมันก็ยุบแล้ว
ภาษาลาว
เดี๋ยว
มันก็งามเด
อ๋อเหมือนกันอ๋อ
้
ขอโทษขอโทษ
อืม
<laughs> อ๋อ เดี๋ยวมันก็ยุบ เดี๋ยวมันก็งามเด้ ครับ งั้นแค่นี้ก่อนเนาะ
อืม
ขอบพระคุณมากนะครับ
ขอบพระคุณน้องมากเลย
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นะคะสวัสดีค่
ค่ะขอบใจ
งั้นพี่เก็บไขมันแล้วนะ
ะ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ